ค่ะสำหรับวันนี้ใครที่กำลังมองหารถใช้งานแบบดุดันไม่เกรงใจใครแต่ไม่ใช่ Ford Ranger นะคะ กับคันนี้เลยค่ะ Isuzu D-Max นะคะ อันนี้จะเป็นเครื่อง 4 wheel ค่ะ เครื่อง 3,000 นะคะ อันนี้โฉมใหม่เลยจะเป็นปี 22 สีเทาแลมโบสวยๆเลยค่ะ มากับไฟหน้าไฮโดรเจนนะคะ สีเทาแลมโบจะเป็นสีใหม่เลยนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็คือสีสวยมากๆเลย เรามาดูกระบะที่เราใช้บรรทุกใช้งานดีกว่าค่ะ จะกว้างขวางมากๆนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถที่พร้อมจะใช้งานที่บรรทุกได้หนักมากๆอะค่ะ อันนี้ก็คือตอบโจทย์สุดๆค่ะ เรามาดูข้างหลังกันนะคะ ทุกคน อันนี้ระบบไฟท้ายเขายังเป็นแบบไฮโดรเจนอยู่ ก็คือจะเป็นไฟท้ายไฟเบรกค่ะ เราไปดูข้างในกันดีกว่า มาค่ะ มาดูข้างในกัน ตรงนี้จะเป็นห้องโดยสารที่กว้างขวางมากขึ้นนะคะ ระบบแอร์แบ็กสองข้างมาปกติจอจะเป็นแบบ CD แล้วก็วิทยุนะคะ ความพิเศษของเขาก็คือเขาจะมีสัญญาณไฟฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหันค่ะสำหรับคันนี้ที่ใครกำลังสนใจตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษค่ะสำหรับ10แรกแสนนะคะสำหรับ10คนแรกเท่านั้นติดต่อมาที่เบอร์ 0838025093 ได้เลยค่ะ